สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นายฮ้อยซี8นะครับพาพี่พาน้องมา สนามงัวนะครับ ร้อยเอ็ดหรือสนามชมพู่ผู้บุตรเฮานะครับ พาพี่พาน้องเลาะมาเบิง งัวแดงๆก่อนนะครับงัวแดงๆ <laughs> งัว มันเป็นอย่างนั้นขึ้นน้ำมาเลย
มันขึ้นครับ
มันสิขึ้นละโค้มลูกแล้วนะครับ
ขึ้นจังซี่คือสิบ่มีที่ไปแล้วเนาะ
ครับ
ให้ลูกมาให้น้ำเนี่ย
ท้ายแล้วครับนี่ หลายปันไดไอ้ ฮะ
58
58,000 บาทนะครับ58,000 บาท
ของพ่อนายสนใจติดต่อได้
ครับเบอร์หยังครับ
871468852
ครับ นายห้อยหยังนอ
นายพ่อใหญ่นาย
พญายนายนะครับ ลองออกช่องนายห้อยซี8เบิ่งจักเทือนะครับงวดตัวนี้ขึ้นแล้วว่าสั่น
เสียบเลย
เอาไปเซิ่งพอเลือดลอยเนาะอ้ายเนาะ ลองเบิ่งเดี๋ยวผมขอทายเบิ่งลูกมันน้ำเนี่ยหาพี่น้องสนใจนะครับ ลูกได้จักเดือนหรอครับเนี่ย
6 เดือนกว่า
ลูกได้6 เดือนแม่ขึ้นแล้วนะครับลูกได้6 เดือน
งัวลูกแม่แรกลูกแรก
ลูกแรก
ก็หายกว่า
ไปจ้าเราไม่ได้ นะครับขึ้นเรียบร้อย50,000เท่าใดก็ครับนี่ เท่าใดก็ราคา58,000 บาทนะครับ58,000 บาท
เอ้ยใส่เขาคักเนาะ
นี่ครับแต่มาดงว่างามมาทางเขานี่นะครับ มาทางเขาแล้ว มีหลากหลายสายพันธุ์นะ แต่ว่าแดงๆกับสีอยู่มุมแดงนะครับ แดงๆกับสีอยู่มุมแดงนะครับแม่หนึ่ง แม่นี่หลายปันไดพอนี่
83ครับ
83,000 บาทนะครับ83,000 บาท ออกกล้องบอกเบอร์ว่าพอ
085
เดี๋ยวนะครับพอ085ครับ
454
454
7957
7957นะครับเดี๋ยว พอหยังนอ
ขอย่าครับ
พอย่านะครับพอย่า
แม่กระทองในเดือนกว่าแล้ว
แม่ทองได้เดือนกว่าแล้วนะครับ
ทองปีศาจแดง
ทองปีศาจแดง ปีศาจแดงถ้าผู้ใดเบิ่งในห้อยซี8ก็สิเป็นพอคำแก้วนะครับบามันปีศาจแดง พี่แสดอย่างผมว่าแน่ใจนะครับ ลองเบิ่งนะครับ
ต่อไปว่าหน่อยมาควบหนึ่งก็บ่เห็น
ที่ไหน
แม่ใหญ่
เอาไปหาช่องขายทางไหนพวกมัน
แต่เกมเลยเท่าใดก็ครับพ่อเนี่ย
ขายแล้ว
83,000 บาทนะครับเดี๋ยวสิเอาคอมเมนต์ไว้ใต้ ฝากให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับ ของปีศาจแดงโอ้ยโอ้ย ของปีศาจแดงนะครับ แม่สาวนะครับ ถ้าพอได้หยังมามื้อนี่ <laughs> ลองเบิ่งนะครับ ได้หยังมาต่อพอ
โอ้ได้นี่แหละแม่สาว
แม่สาวนะครับ
16 เดือน
16 เดือนหลายบันไดพอ
85,000
85,000ขอทายเบิ่งว่าก่อนนะครับเดี๋ยวจะขอเบอร์ให้นะครับเดี๋ยวจะขอเบอร์ไว้ถ้าพี่ถ้าน้อง มื้อนี้ 85,000 บาทนะครับ
ที่ได้น้อง
งัวน้องหนึ่งแล้วนะครับ 85,000 บาทนะครับ 85,000 บาท
082
เดี๋ยวไป
082 848
เดี๋ยวครับผมขอทวนกันเพราะว่าพี่น้องว่าถ้าบ่ทวนมันบ่ชัดนะครับพอดี
082
082ครับ
848
848
0138
0138นะครับพอหยังครับ พอหมูนะครับเดี๋ยวสิคอมเมนต์เบอร์ไว้ใต้ช่องนะครับ 80,000เท่าใดครับพอ
85,000ห้อง
85,000ต่อได้นะครับต่อรองได้ขอบคุณคุณพ่อหมูหลายๆนะครับ ซ่าชัดๆ ออกมานะครับ จุดนี้มีแต่ แดงๆเลยครับมีแต่แดงๆทางนี้นะครับ โอ้ย แดงๆ นะครับ สีเก็บเลยพอมันนี่ <laughs> แม่ลูกว่าพอหรือแม่เดียว
แม่ลูก
แม่ลูก
57,000
57,000 บาทนะครับ57,000 บาท กำลังทายอยู่นะครับ ลูกโตผูนะครับ สีมาเต็มๆเลยครับกล่อง โอ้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  <laughs> ลูกโตผูนะครับลูกโตผู หลายปันไดกับพอ
57,000
57,000 บาทนะครับ57,000 บาท57,000 บาท ของพ่อหยังนะ
พ่อสินพ่อสิน
พ่อสินนะครับเบอร์หยังพ่อ
เบอร์ยังบอกไปยัย
093 439 0536นะครับอีกตัวหนึ่งอยู่ทางพี่นะครับ เจ้าเดียวกันตัวนี้ละแม่ ตัวนี้25นะครับ25,000นะครับ25,000 บาทต่อได้ ขอบคุณแม่หลายๆนะครับอีกจักรอบแม่เบอร์ <laughs> เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์เดียวกันเจ้าเดียวกันขอบคุณหลายๆครับ นี่นะครับ ตัวนี้ว่าแน่ใจว่าเป็นแม่ลูกว่านะครับแม่ลูกว่า นี่คนกันหลายงัวกันหลายนะครับ คนกันหลายงัวกันเริ่มหลาย ยอด ถามแล้วนะครับ เพิ่นถามหลายปานใดอ้ายทั้ง
บ่กล้าตัวดอกว่าเอาหลาย
42,000
ไปเลี้ยง
เอาเลยครับต่อเลยว่าเป็นหยัง <laughs> ผมลบกล้องให้ 42,000 บาทนะครับ 42,000 บาท
มาเอาครับมาเสียว
ใช่ๆแม่อยู่บ้านนะครับ เขาแต่ว่าสีแดงกว่าแม่อยู่บ้านผมนะครับ
มาเอาหัวมันนี่
ให้เบอร์พี่น้องทาง YouTube ไว้บ่อ้าย ให้เบอร์พี่บ่เป็นหยังนะครับ 42,000 บาท ลูกตัวแม่ทางพี่นะครับ นี่จัดมาให้แต่แดงๆเลยครับพ่อแม่พี่น้อง
นี่
ของพ่อบ่ ของพ่ออยู่ทางไหน
สี่ห้อง52,000ดีกว่า
<laughs> มันราคาบ่ซ้ำกันบ่ใน YouTube กับในตลาดเนี่ย
3 เดือน อันเวลาผมห้องว่าราคาตลาดพี่น้องโทรถามเนาะมันบ่ยั่งนะครับแมนบ่ยั่งจักเถื่อว่า
มันบ่ยังนะ บ่ครับ
ราคาตลาดกับราคา ในซื้อมันกับบวกน้อยหนึ่ง
บอกน้อยหนึ่งโอ้
อยู่ตลาดเอามาแล้วยังไงก็ขายนะครับ
ยของแม่นอ๋อครับ
สมมติว่าตัวนี้ห้อง52,000รับประกันมั่น3 เดือน
ครับ
ครับผม มั่นบามันคมโตครับ
ครับ โฆษณาได้ว่าเป็นหยังนะครับ
แมนโฆษณามักจังมาต่อมักจังมาต่อ
แต่ว่า
ว่าแขวคู
ว่าแขวคูกับประมาณ
สาม
3 ปีนะครับ
ว่าท่านเต็ม3 ปีครับ
ครับประมาณเต็ม3 ปีนะครับ
เรื่องน่ะเบิ่งเจ้าของ
เบิ่งเจ้าของเรา
เพิ่นบ่ออกแหมเพิ่นบ่ออกช่องเนี่ยเพิ่น
เออนะครับ
เบิ่งแต่งัวกับทายแต่งัว
อ้อมแบวดากให้ผมนะว่าผมดากมันงามงาม
ดากมันงามๆเอาผมทายให้นะครับดากมันงามๆอีหลาหันดากมาด้วย
กีฬาเอาดากมาได้ลูกเอาดากมาได้
ดากมันงามงามมาสั่น นี่นะครับ มันงาม หลายปันไดพี่บัดนี้
หมดฮะ
หลาย
ราคา52,000ครับ
52,500พี่น้องโทรหาเด้
รับประกันม่านครับ090ครับ
090
841
841
5975
5975นะครับ
หัวหลุนครับหัวบ่ได้แต่งบ่ได้นั่น
หัวลุน ครับนายห้อยหยังนอ
เอาห้อยหมานครับพาเจริญฟาร์มเอาใส่นมให้ผมนะเอาใส่นมให้ผมนะ
เอาใส่นมจากนม
เดี๋ยวเพิ่นสิรับประกันว่ามันม่านบ่ม่านนะเดี๋ยวนมลงแล้วครับนมลงแล้ว
นมลงแล้วนะครับ
นั่น
นมลงแล้ว
พี่น้องจะได้เห็นครับผม
ครับ ครับ
ต่อได้อีกบักหลายครับ
ขอบคุณ <laughs> ตั้ง20,000ได้ปะเห็นไร
เฮ้ย ก็จะต่อกันคักแล้วต่อ
ขอบคุณพี่หมาหลายๆนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับนี่แดงๆว่าผิดหวังอีหลีนะครับแดงๆว่าผิดหวังอีหลี ลูกตัวไหนพี่วัดนี่ แม่เก่าวะ แม่เก่าคือแม่ไหม แม่ไม่มาแล้วนะครับว่าในหอยออดนะครับอยู่ทางพุ่นเดี๋ยวเขาว่าท่านใด ตัวนี้ลูกมันบ่พี่ เดี๋ยวผมถ่ายลูกมันก่อนนะครับมื้อนี้ว่ากันหลาย มีแต่สีเก็บๆนะครับเอาคือสีดอแต่อีหละ เนื้อหนังดีๆว่าพี่ออดเฮาเจ้าเก่าที่เคยให้เบอร์ไว้เดี๋ยวสิคอมเมนต์ไว้ ใต้ภาพนะครับเดี๋ยวถ่ายงัวก่อน ถ่ายงัวพี่ออดก่อนนะครับสูง หลอด <laughs> เห็นแต่หนานะ เท่าไหร่พี่ ฮะ 130,000 130,000พอแล้วนะครับยางสนามมาหลายปีเพิ่งเห็นว่าราคาแสนเนาะครับ130,000 บาท ผมขอทาย ซาๆชัดๆนะครับ ว่าแม่ลูก130,000 บาท สุดยอดเลยครับ ลองเบิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง พอดีว่าทายเต็มบ่ได้หลายนะครับถอยออกมาไกลยางเลยครับว่าเป็นหยังครับ 130,000นะครับ พี่วัดเอาเบอร์ให้อีกนะเที่ยว
081
081
053
053 5715นะครับเบอร์พี่ออดเดี๋ยวคลิปก่อนผมกับคอมเมนต์ไว้ใต้ภาพให้แล้วนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้
ขายอยู่ดีเลย
ครับอันนี้เด้
ขายแล้ว
ขายแล้ว ขายเป็นได
ขาย65,000
ขายไป65,000นะครับ นี่เป็นขายแล้ว65,000แม่นี่ขายไปแล้ว งัวงามหลายอีหลีนะครับอีกแม่หนึ่งเนาะถ้าพอ แม่นี่หลายปันไดพอนี่
65,000
65,000นะครับ65,000 บาท 65,000 บาทงัวสูงนะครับงัวสูง ค่อยๆทั้งหลังกับงัวทั้งหน้ากับงัว <laughs> ลูกตัวแม่ ลูกตัวแม่บ่พอ
แม่น
ตัวแม่นะครับไว้เบิ่ง60,000เท่าใดก็พอ
65,000
65,000 บาทนะครับ65,000 บาท มื้อนี้งัวแดงจัดหลายคักอีหลีครับงัวแดงจัดหลายคักอีหลี ของพ่อหยังนะ
พอเหลือ
พ่อเหลิมนะครับพ่อเหลิม เบอร์หยังพ่อ
063
063นะครับ
747
747
7683
7683นะครับขอบคุณคุณพ่อเหลิมหลายๆนะครับเมื่อแรงไปเบิ่งนายฮ้อยซี8เด้อพ่อ ถอยมาเบิ่งนะครับถอยมาเบิ่ง ว่าพ่อเหลิม ลูกแดงดีนะครับพอเพิ่นเว้านอกรอบว่าโอ้ยน้ำนมคือสิดีนะครับว่า ถ้าน้ำนมดีลูกมันก็สิอ้วนสิพี่นะครับ อันนี้ลูกตัวแม่ ลูกตัวแม่ หลายปานใดครับอ้ายนี่ 52,000 บาทนะครับ 52,000 บาท ราคางัวในสนามก็สิต่อรองกันได้นะครับ ตาเพิ่นว่าบางหันน้ำนมมันดีได้ว่าซั่นลองเบิ่งนะครับลองเบิ่งกำลัง กินนมเลยนะครับ กินนมแต่ว่าลูก <laughs> ลูกสีกับแม่ตัดกันเลยนะครับแม่ให้ลูกสี ให้เบอร์ไว้บ่อ้าย ครับเบอร์โทรบ่มีว่าเป็นอย่างนะครับขอบคุณหลายๆที่ให้ทายถ้ำนะครับ ลองมาเบิ่งสนามร้อยเอ็ดเฮานะครับสนามร้อยเอ็ดเฮาคึกคัก มีแต่แดงๆใหญ่ๆ เบิ่งว่าก่อนนะครับเดี๋ยวสิเบิ่งว่าแล้วก็สิให้ทายเบิ่งเจ้าของเพิ่นนะครับ สังเกตเบิ่งว่าเอารถว่าซ้ำนี่คนสิซ้ำใดนะครับ <laughs> แม่เดียวคือแม่ลูก แม่ลูกลูกทางนี้นะครับ แม่ลูกลูกทางนี้ อยู่ทางที่พุ่นครับเจ้าของเพิ่นมาแล้วนะครับ ของเพิ่นมาแล้ว <laughs> รถอยู่ครับ พอดีมีรถมานะครับก็เลยว่ากำลังอยู่นี่นะครับ นะ เบิ่ง ซ่าชัดๆครับมื้อนี้งัวงามหลาย <laughs> งัวงามหลายนะครับแม่ลูก
ถามไปเป็นราคาจะบาทกับถามนะแม่
สิถามอยู่เบิ่งงัวก่อน <laughs> เอาเพิ่นว่าถามในราคาจักบาท
ราคา100,000ค่ะ
100,000นะครับ100,000
แยกตาแม่กับแยกตาลูกกับแยกจ้ะ
ครับแยกแม่หลายปานใด
แยกแม่เดี๋ยวสิ70,000กว่าหมดแล้วค่ะ
ครับแยกลูก
แยกลูก55,000
พันแยกมันคือแพงกว่าบ่แยก <laughs> กับในหอยจริงนะครับโอ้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 
เอากระจักเดียว
หมื่นนะครับเด็กน้อยแลนลม เบอร์อีกเนี่ย
ขันไปต้องกัน100,000ลดได้ค่ะ
ครับเอาเลยโฆษณาเต็มที่
อัน100,000น่ะ100 กิโลเมตรส่งฟรีค่ะประกันตำหนิถูกทุกอย่างค่ะ
ครับ ครับครับ
งัวแม่นี่ ท้องแรกค่ะท้องเขาไม่เขาก็ได้3 เดือน
ครับ
3 เดือนกว่าท้องดีบี
ครับ
ตัวนั้นก็ลูกดีบีคือกันค่ะเพิ่งได้8 เดือน
อ๋อ
แต่ว่ายังกินนมอยู่ห่างๆแยกแต่แม่ก็แยกแต่ลูกก็แยกประกันให้ทุกอย่างค่ะประกันม่านประกันม่านประกันขาลูกค้าถอนประกันหมดลูกพร้อมแม่นี่
ครับครับ ครับ
หมดลูกแรก
ครับเอาเบอร์เนี้ยบ้านเนี่ย
เบอร์บ่ค่ะเบอร์063ค่ะ6352324ค่ะ
ครับครับขึ้นกล้องได้ด้วยเนี่ย คนครับครับบัตรนี้เฟซบุ๊กมูเต็มไป
บ้านเต็มค่ะพอว่ารับผู้ใดเลย
บ่ทันเต็มเฝ้า บ่รับแม่นบ่
ลูกค้าเต็ม
ครับครับ
ที่รับแต่ลูกค้าค่ะ
ครับรับแต่ลูกค้านะครับครับ
แต่ลูกค้า
ครับลองเบิ่งนะครับแม่ลูกคู่นี้
100,000
100,000ครับ100,000บ่มีทอนแน่บ่
ทอน
<laughs> มีทอนอยู่นะครับต่อรองได้
ต่อรองได้ รับ เองลดได้ถึงใจเลย
ครับครับ ขอบคุณนายฮ้อยติ๊กหลายๆนะครับเดี๋ยว
รับเองลดได้ถึงใจเลยค่ะ
ทายให้พี่น้องเบิ่ง
ลูกแม่หันมาไล่มันเป็นเงินแสนหรอก
ฝาก
มาไล่ทอง
ครับ
แถบ
ครับ
ลูกดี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 ออกไปทั่วไปเทียบ แต่ว่าดังงาม
ขอบคุณหลายๆนะครับ
จ้ะ
อีกชุดนี้นะครับชุดนี้เจ้าเก่าเคย ทายลูกงัวใหญ่เพิ่นมีแต่โตงามๆนะครับเที่ยวกันไปกับมังเดี๋ยวนี้ได้มาจากโคมเมื่อย
นี่มีแม่ลูกสองโคมแม่ม่านครับ
แม่ม่านอยู่ทางคุณบ่ครับแม่ลูก เดี๋ยวครับเดี๋ยวขอแผนกล่องเบิ่ง แม่ลูกนี่บ่ลูกมันตัวนี้บ่อ๋อลูกซาโลเลโตผู้นะครับลูกซา หลายเป็นไดครับพี่
39
39,000 บาทนะครับเดี๋ยวขอทายซาๆชัดๆหน่อยพี่น้องเบิ้งนะครับ 39,000 บาทวะ อีกตัวหนึ่งนะครับอีกแม่หนึ่ง อีกแม่หนึ่ง
คมนี่30,000
โคมนี่30,000นะครับลูกนอนอยู่พุ่นมันนะครับลูกนอนอยู่พุ่นโคมนี่30,000เป็นไดนัดนี่ได้จักโตคู่แล้วใหญ่ เอามาจากโคมละ
10 กว่าตัวนี่ล่ะ3 7
แม่นั่นเดี๋ยวพี่
แม่นั่น43จ้ะ
แม่นี่43เดี๋ยวผมขอทายว่าก่อนนะผมจะมาขอเบอร์โทรให้ นะครับโตหันหลังให้อยู่นี่43,000มันปะ
จ้ะ
โตทางพุ่น35หัวแขะ มาแล้วครับแต่ว่า <laughs> ถอยออกลบก่อน43กับ35นะครับเดี๋ยวสิทายว่าจะครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆนะครับตัวแม่นี่43,000นะ <laughs> แม่นี่43,000 บาทโอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวนะครับ
ทองเดียว100%
ลองเบิ่งนะครับ 34,000 35,000นี่ต่อรองได้นะครับ 34,000 3ตัวกลางล่ะ ตัวกลางเดี๋ยว
ตัวกลางเอา28ครับ
เอา28นะครับ
28,000
28,000 บาทนะครับ
ครับ
ผู้ใดสิให้เบอร์พ่อบ้านหรือเบอร์แม่บ้านเมื่อนี้
เบอร์เดียวกัน
เบอร์เดียวกันนะครับ
083
เดี๋ยวเพิ่นขายงัวอยู่นะครับ
เดี๋ยวว่าจะว่าถามตัวนี้ ถามตัวไม่
โอ้
ต้องเก่ามันมา
จะขายตัววะ
เดี๋ยวตรงนั้นมันมาลูกแล้วนะครับพอขาตรงไปตรงมาเพิ่นว่าซื้อใส่เขียงอย่าเอาไปเถอะเบอร์หยังก็
083ครับ
083
3352
3352
874
874นะครับนายห้อยหยังเนาะ
ห้อยอาจครับ
นายฮ้อยอาจนะครับเดี๋ยวจิเซฟเบอร์ไว้ถ้าพี่ตาน้องนะครับ ขอบคุณนายฮ้อยอาจครับแม่บ้านหลายๆนะครับ
ครับ ออกมาตัวมาเลยเดี๋ยว
ครับ
เอาไปส่งหัวเทียนเลย
ครับครับ เขามาเบิ่งบ้านเพิ่นก็ได้นะครับ
ประกันมา
แม่หนึ่งนะครับ เป็นงัว หูนะครับ เพิ่นให้หลายปานใดแล้วเอ้ยนี่ ขายแล้ว <laughs> ขายแล้วนะครับ ครับ ขายไปแล้วนะครับ เรียบร้อย <laughs> ขายไปแล้ว51,000 บาทเสียดายนะครับ
ไปบอกอยู่แค่ ที่เขาไปทางมันเดินนี่แม่ ขันได้ไงแล้วก็ขันได้ไง ไปตลาดน้ำหวาน
ขายไปแล้วนะครับ สี เก็บนะครับสีเก็บแต่ว่าถ่ายกับมีห้อยแน่ แม่ เป็นกำลังต่อกันอยู่นะครับ
แจ้งให้มาแจ้งทางกรมราชการนะครับเด้อ
แม่37,000นะครับ แม่37ลูก46พอดีว่าเพิ่นขายงัวอยู่
หน้าปากข้างเขานี่ ทะเบียนปปา72
บ่ได้ขาย
ครับ
งามเลย
งัวพอสมบูรณ์นะ กับงัวพอสมบูรณ์ชีวิตนายห้อยพอกัน3สนามแล้วนะครับ ออกกล้องจากสนามมาพอ <laughs> แม่ได้พอ
สามเที่ยแล้ว
แม่นี่นะครับแม่นี่บ่55,000แม่นบ่พอ
กินดีจะตาย
มื้อนี้เพิ่นลดลงมาแล้วนะครับ
โอ้ย หมูจะไปมีแต่ขายเนาะงามมาได้ก็ขาย
53,000 ครับ
แล้วนี่ขายอยู่
งาม
ขายอยู่
แค่นี้แยกไปพอ อ๋อแยกเมื่อวานนี่นะครับเหลือ แต่แม่มันหลายปานใดครับเนี่ย
เหลืออยู่คนเดียว
27นะครับ 27,000 บาทของพอสมบูรณ์นะครับ เป็นมาให้แล้ว 25,000 ว่าท่านขายนะครับ พอสมบูรณ์ว่าท่านมีเบอร์เดี๋ยวมีแต่พอสุดใจ เบอร์หยังพอ
ประเทศเหนือ
หาว่าพอใหญ่ประเทศนะครับให้ไว้แล้วเดี๋ยวผมเซฟไว้แล้วล่ะเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ทานนะครับ ครับผมสำหรับคลิปงัวแดงนะครับคลิปงัวแดงมื้อนี้หลากหลายมิ ที่หลีครับมื้อนี้แดงจัดแดงจนโอ้ ออกห่อนเลยครับอยู่ทางพุ่นนะครับ สำหรับพี่น้องที่มักงัวแดงนะครับที่มักงัวแดงเฮากะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแยกเป็นคลิปๆนะครับเพื่อความ สนใจของแต่ละคนนะครับ นายฮ้อยซี8สิแบ่งงัวขาวงัวแดงงัวชาโลเล่หรืองัวพื้นบ้านออกนะครับแต่บางคลิปจำเป็นเฮาก็ต้องร่วมๆแล้วก็สิเขียนชื่อไว้นะครับตอนนี้เฮ็ดออกมา192ตอนแล้วนะครับนายฮ้อยซี8ไทยทำงัวมา192ตอนแล้ว ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆนี่แหละครับมาสนามกับมวลนะครับมาสนามกับมวลเฮ็ดไปเรื่อยๆไทยทำไปเรื่อยๆ เป็นยังไงพ่อ <laughs> ขายแล้ว ขายหลายเป็นไดนั่น คุณพอสุดใจนะครับหมู่บ้านก็ได้ขายมื้อนี้ก็ได้ขาย ไปมาๆกับมีแต่พี่แต่น้องกันล่ะครับนายฮ้อยก็สิหนาเก่าๆไปสนามนั้นสนามนี้นะครับนายฮ้อยซี8ก็ มาเล่นน้ำพี่น้ำน้องก็สำหรับคลิปงัวแดงนะครับคลิปงัวแดงก็ฝากไว้ซ้ำนี้นะครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปเฮาก็สิมี ตัวอย่างที่เฮาถ่ายทำมาเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ